จะพามาชมผักซ่าเลือด
ไปหนูบอกอาพักข้าเลือดดูเคยเจอไหม
ชี้ต้น
นี่จ้านี่นี่ของมัน
ผักซ่าเลือด
จ้า
เด็ดยอดไป
มีหนามไหม
หนามเด้มี
น้ำแล้ว
โอ้ผักซ่าเลือดวันนี้ไหมโอ้ย
หอมเย็ดโอเค
อย่าเอาแต่ยอดมันน่ะนะ
เอายอดอ่อนมันสมุนไพร
ผักซ่าเลือด
บ่มีใครเด็ดมันก็บ่รักกลัว
อืม หอม
เป็นยาสมุนไพรเหมือนกันนี่มีเฉพาะ
กินดูกัน รสชาติเป็นไง เปรี้ยวไหม
ปลูกไว้เออไปเปรี้ยวนิด
มีรสชาติเปรี้ยวๆกิน
ๆหอมเป็นสมุนไพร
กินดูกัน
มีเฉพาะโคราชนะซาเลือดเนี่ยผักเฉพาะมีเฉพาะโคราชนะ
อืมแต่ว่ามัน ก็ว่ามีเฉพาะที่โคราชโอ้
เออ
เป็นอยังไงนะ
ซาเลือดโคราชเขาบอก
ทำไมจะเก็บได้ต้องเอาโอ้ยน้ำ
ตามหากันแค่นี้
กูก็ถามหาแกแล้วเกณอ่ะ
ปลูกข้างล่างเอาหลักไว้ดีดิ
เพราะว่าเรามาไถแล้วปลูกยามันเลยบ่มากแต่ก่อนโหยอดอัวเต็มสวน
นี่
ต้นใหญ่สูงเออดอก
นี่ นี่อีกต้นนึง มีหนาม
เลยมาถางมาถึงมันหลายลำคาญหนามมันหลาย
ก้านแดงๆ เอาจิ้มสดจิ้มน้ำพริกเนี่ย
เออจิ้มโต๊ะจิ้มลาบจิ้มอะไรได้หมด
อุ๊ย ดูสวยแฮะ จิ้มลาบ โอ้โอ้โอ้นี่มันต้องใช้ถุงมือเก็บนะเนี่ย ไอ้ที่ต้นเห็นเห็นอยู่นี่ก็ลอย โอ้นี่เธอโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้ยหนาม
คนนี้ร้อยเขามาเก็บเดี๋ยวนี้
อืม
เขามาโชกเก็บไปเลยคนกินเป็นเขารู้ว่ามีไง
อ๋อซาเลือด ก็งอกหลายอยู่ดอกเด
โอ้ยพระบ่ได้กินย้อนจักทีเลยปีนี้พี่กายพระจ้างที่เมามาเก็บไปให้
เฮ้อ
เอาเอาเงินจ้างพวกซื้อเหล้ากินน่ะมามาเก็บ
นี่ก้านแดงๆนี่ ผักซ่าเลือด อืมมีใคร มีใครรู้จักมั่ง
ไปโทรหามึงตุยหรอกวะ
อืม เป็นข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 นนุ่มๆของ แต่ว่าก็มีหลังใบนี่ก้านแหลมแหลมทั้งสองฝั่งเลย ก็จิ้มจิ้มลาบเออมันหอมหอม
อืม
อืม
มันหอมหอมหอมฉุนฉุน
มี อืมทั่วไปเลย
มันเป็นกลิ่นธรรมชาติของเขาเอง
อืม
ในป่าธรรมชาติมันสูญพันธุ์นะนะนี่เอามาปลูกไว้นะ
อ๋อ
เอามาปลูกไว้ในสวนตอนนั้นทำสวนตรงนี้ตอนไม่เลี้ยงงัวน่ะ
อืม พี่สะใภ้เอามาปลูกไว้อืม
ไม่เลี้ยงงัวก็เลยไปหา
แล้วงัวที่บ่กินนี่บ่กลัวมันกินเนี่ย
มันไม่กินหรอกหนาม
อืม นั่น
ที่นี่
งัวก็กิน
ไปหาคุดมาปลูก
ยาไป
เอาไว้เลยมันยังมีอยู่นี่น่ะ
อืม
ที่อื่นมันไม่มีแล้ว
อืม อือฮึ
โอ้ยตอนฉันขายของ
โอเคนี่ผักซ่าเลือด ใครเคยเห็นมั่ง
ตอนขายของตลาดมันงาม ฉันเก็บไปขายเจน
อืม
ก่อนน่ะ ขายดีคนเฒ่ารุ่นเองกินเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่น่ะ
อืม
คนรุ่นใหม่มันกินไม่เป็นดอก
แต่ตอนนี้ ตอนนี้กิ่งซ่าเลือดเกาะขาฉันแล้ว เกาะขาฉันแล้ว จะเอาออกยังไง
เดี๋ยวเตะเถอะ
อืม จูเอ้ยห่วย
ห่วย
เดี๋ยวต้องเอาอันนี้ออกกันน้ำ
ไอ้
น้ำแก่มัน
กางเกงพันนี่มันเกาะ.